สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับคุณผู้ชม วันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมนะครับ มาดู ปลานิลแดงนะครับคุณผู้ชม ตัวนี้ก็ผมเนี่ย เลี้ยงมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าจะเลี้ยงเขาไว้ในบ่อนะครับ อ่าคุณผู้ชมครับตัวหน้านี้จะเป็นปลาออสการ์นะครับคุณผู้ชม ออสการ์ตอนแรกจะมีทั้งหมดสองตัวนะครับแต่ว่าตอนนี้ คู่ของเขานะครับกระโดดตู้แล้วก็ ตายไปแล้วเรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมผมก็เลย เอาปลานิลแดงนะครับคุณผู้ชม มาใส่ตู้ไว้เป็นเพื่อนเขานะครับ ปกติแล้วนะครับปลานิลแดงตัวนี้จะอยู่รวมกับปลาคาร์ฟในบ่อนะครับคุณผู้ชมผมก็เลี้ยงไว้เนี่ยประมาณ หกถึงเจ็ด เดือนแล้วนะครับคุณผู้ชม ตัวใหญ่ชมพูสวยมากๆนะครับคุณผู้ชม ก็คือเดี๋ยวผมจะลองเอามาใส่ตู้นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะลองให้อาหารดูถ้าเขาเนี่ยกินอาหารนะครับก็เดี๋ยวจะเอาเลี้ยงไว้ในนี้เลยนะครับ เพื่อที่ จะได้อยู่เป็นเพื่อนกับปลาออสการ์นะครับคุณผู้ชม แต่ว่าถ้าเขาไม่กินอาหารหรือว่ามีอาการผิดปกติยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะเอาไปใส่คืนไว้ที่บ่อนะครับคุณผู้ชม อันนี้เป็นปลานิลแดงนะครับคุณผู้ชม ลักษณะเนี่ย มันก็จะคล้ายๆกับ ปลาทับทิมนะครับ แต่ว่ามันจะแตกต่างกันตรงที่ ไม่แน่ใจนะครับมันอาจจะเพาะพันธุ์ง่ายนะครับคุณผู้ชมก็คือมันจะยังเป็นสายพันธุ์ของปลานิลอยู่นะครับส่วนปลาทับทิมเนี่ย มันอาจจะโดนพัฒนาสายพันธุ์ขึ้นมาโดยเฉพาะนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นพันธุ์ที่น่าเลี้ยงนะครับคุณผู้ชม ตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นตัวผู้หรือว่าตัวเมียนะครับแต่ว่าน่าจะเป็นตัวผู้นะครับคุณผู้ชม เพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยตัวเมียเนี่ยเขาจะตัวเล็กๆนะครับ อันนี้ก็ตัวค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับคุณผู้ชม น่าจะประมาณ ครึ่งโลนะครับน้ำหนักเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณครึ่งโลนะครับคุณผู้ชม ก็ชุดนี้นะครับที่ผมเลี้ยงไว้เนี่ยเดี๋ยวผมกะจะเพาะขยายพันธุ์ในบ่อนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มมีลูกๆของเขาเนี่ยออกมาบ้างแล้วนะครับแต่ว่าเป็นวิธีการที่เขาเนี่ยขยายพันธุ์เองโดยตามธรรมชาตินะครับคุณผู้ชมก็คือไม่ได้จับใส่กระชัง อ่าแล้วก็ไม่ได้เอาไข่ของเขาเนี่ยออกมาฟักเองนะครับก็คือ เกิดตามธรรมชาตินะครับก็มีมีบ้างนะครับในบ่อเนี่ยเวลาเลี้ยงอาหารก็เริ่ม ก็มีเยอะนะครับคุณผู้ชม ตอนนี้เพิ่งเอามาใส่ตู้ไว้วันแรกนะครับเขาก็จะ อ่า นิ่งๆนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าจะมีตัวหนึ่งที่ดู alert มากนะครับคุณผู้ชมนั่นก็คือนี่แหละครับ ออสการ์นะครับคุณผู้ชมนี่ มันดูดุๆอะครับคุณผู้ชมปลาออสการ์นะครับ แต่ว่าลายเขาเนี่ยก็ สวยนะครับ มันจะมีเหมือนเป็น เรืองแสงอะครับคุณผู้ชมอยู่ข้างๆตัวเขานะครับ มีออสการ์นะครับ ในตู้นี้ก็มีช็อกเกอร์นะครับ เป็นช็อกเกอร์เผือกอยู่ด้วยนะครับ ส่วนตัวนี้ปลานิลแดงของเรานะครับก็ รับบทนิ่งเลยนะครับคุณผู้ชม มีท่านไหนพอจะรู้ไหมครับว่าเขาเป็นตัวผู้หรือว่าตัวเมียนะครับคุณผู้ชม ถ้าท่านไหนพอที่จะรู้หรือว่าเคยเลี้ยงเนี่ย ก็แนะนำได้นะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมก็จะได้เอาไปเป็นแนวทางในการเพาะขยายพันธุ์นะครับ เพราะว่าตอนนี้ดูจากตาเปล่าก็คือยังยังยังดูไม่เป็นนะครับ โอเคนะครับคุณผู้ชม ปลานิลแดงนะครับ